ครับคราวนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้นะครับ สาเหตุที่เราจะต้องเปลี่ยนไส้ก็เพราะว่า เอ่อเมื่อเราเติมน้ำมันไปแล้ว หรือว่าเปลี่ยนถ่านไปแล้ว แต่เราจุด ไม่ติดหรือจุดติดยาก แสดงว่าไส้เนี่ยเสื่อมสภาพไปแล้วนะฮะ เวลาไส้เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย บางคนคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการดึงไส้ออกมาแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัด ดึงไปพอดึงไปดึงมาเนี่ยไส้ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ อาจจะเหลือแค่นิดเดียวเองก็ได้ เพราะฉะนั้น ผมจะแนะนำให้ สลับด้านไส้ก่อนก่อนที่จะตัดทิ้งนะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้ นะเราจะดึงตัวในออกมา แล้วก็ ต้องถอดหมดทุกอย่างเลยครับอันนี้ ตั้งแต่น็อตตรงนี้นะครับ เอาออก เอาแผ่นสักหลาดออก นะครับ อันเนี้ยดึงก้อนเรยอนออกมา ครับ ครับ อันนี้ถ้าเห็นแล้วถ้าดูแล้วเนี่ยโอเคถ้าไส้ของคุณ ที่มีอยู่ในตัวไฟแช็กเนี่ยยาว มากกว่าสองนิ้ว ถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเราใช้วิธีสลับด้านไส้เอานะครับแต่อันนี้ของผมเนี่ยยังยาวอยู่ แต่ว่าผมเคยสลับด้านมาแล้ว ด้านนี้เคยสลับไปแล้วครั้งหนึ่ง ด้านนี้ดำแล้วนะฮะครั้งนี้ถึงจะตัดทิ้งนะฮะตัดด้านที่เคคิดว่าจะเอามาใช้ใหม่เนี่ยตัดทิ้งให้มัน สวยๆ ครับ เราจะปลายไส้ด้านที่เราไม่ใช้นะฮะ เสียบเข้าไป ตรงตาไก่ด้านบนนี้นะฮะ โอเค ครับ เสียบเข้าไปคราวนี้เอ่อเราจะจับปลายไส้ด้านนี้ไม่ให้สูงเกินขอบของไฟแช็กหรือว่าเอ่อถ้าจะไม่ให้ต่ำกว่ารูบน ของไฟแช็กนี้นะฮะ แล้วก็เอามือจับไว้ แล้วก็ยัดก้อนเรยอนนี้เข้าไป โดยที่การใส่ก้อนเรยอนเนี่ยจะให้ดีที่สุดคือเราจะต้องสลับไส้ให้ขดเป็นรูปตัว S อยู่ด้านในเพื่อที่จะให้การดึงน้ำมันเนี่ยสามารถดึงจากทุกส่วนของของตัวถังด้านในไฟแช็กเนี่ยขึ้นมาใช้งานได้หมดนะครับ ใส่ก้อนเรยอนไปเสร็จปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็จะหักไส้มาอีกด้านหนึ่ง ครับ หักไส้มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ไปอีกก้อนหนึ่ง หรือสองก้อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมันไส้คุณเริ่มสั้นแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็หักไส้มาอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นรูปตัว S เลยนะฮะ ก็ใส่เรยอนเข้าไปอีก เลยอนเนี่ยมีคุณสมบัติเอ่อไม่เหมือนกับสำลีนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยเอ่อเวลามันโดนน้ำโดนของเหลวเนี่ย เวลาบีบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะ ฟูกลับขึ้นมา แต่ถ้าเป็นสำลีเนี่ยถ้าคุณโดนน้ำปุ๊บเนี่ยคุณบีบปุ๊บมันจะแบนทันทีเลย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม นะครับ อ่าพอกลับด้านมาแล้วก็ใส่เข้าไปจนเต็มเลยครับ ย้อนเต็มแล้วใส่สักหลาดกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ถ่าน แล้วก็สปริงดันถ่าน หมุนให้แน่นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไส้ที่อยู่ตรงเนี้ย จับให้มันตรง ใช้เนี่ยจับให้มันตรง ก็เติมน้ำมันตามปกติ นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป